ช่วงเย็นวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน ม็อบกัมพูชายังปักหลักบ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้วขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่พบความผิดปกติ หรือมีการใช้ความรุนแรง วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานบรรยากาศตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาบริเวณบ้านหนองจาน และบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วว่า ยังคงมีความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง พื้นที่บ้านหนองจานบริเวณใกล้หลักเขตที่ สี่สิบหก พบว่า มีกำลังพลกัมพูชา ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนปักหลักเฝ้าพื้นที่ โดยมีการจัดเวรยาม และใช้เพิงพักชั่วคราวในการพักอาศัยส่วนพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ตรวจพบชาวกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนบางส่วนเป็นทหาร และตำรวจที่ประจำการอยู่ในแนวชายแดนขณะที่อีกส่วนหนึ่งเป็นชาวบ้าน ที่เข้ามารวมตัวตามเพิงพักบริเวณชายแดนจัดกิจกรรม ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวในฝั่งกัมพูชา เมื่อมีพระผู้ใหญ่เจ้าคณะเขตเจ้าอาวาส และพระสังฆาธิการจากหลายจังหวัดอาทิ จังหวัดบันเตียเมียนเจย บันทายมีชัย พระตะบอง อุดรมีชัย พระวิหาร เสียมราชและโพธิ์สัตว์เดินทางมาร่วมลงพื้นที่ พร้อมนำสิ่งของทั้งอาหารสดอาหารแห้งเสื้อผ้า และของใช้จำเป็นอื่นๆ มามอบให้แก่ชาวบ้าน และเด็กๆที่อยู่ตามแนวชายแดนรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหาร และตำรวจกัมพูชาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อประเมินทิศทางความเคลื่อนไหว และความเป็นไปได้ในอนาคต พร้อมปกป้องอธิปไตย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยยังไม่พบความรุนแรงหรือเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใด